จากกรณีที่มีคลิปรถแบ็คโฮใช้ที่ตักดันรถให้ชิดริมถนนไม่ให้กีดขวางการจราจรในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ตำรวจภูธรภาค 9 ชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าหลังสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่เริ่มคลี่คลายทำให้ประชาชนจำนวนมากกลับสู่บ้านเรือนขณะที่บนถนนหลายสายรวมถึงบนสะพานยังมีรถที่จอดไว้รวมถึงรถที่ถูกน้ำพัดพากีดขวางเส้นทางจราจร ซึ่งตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตำรวจภูธรภาค 9 ได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สามารถเคลื่อนย้ายรถของตัวเองได้ออกมาเคลื่อนย้ายรถเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็พยายามเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางขยับรถบางส่วนเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรให้มากที่สุดเนื่องจากรถฉุกเฉินและรถกู้ภัยผ่านได้ยาก กระทั่งวันที่ 29 พฤศจิกายนยังมีรถที่กีดขวางเส้นทางการจราจรโดยเฉพาะบริเวณแยกโรงปูนและบริเวณสะพานคลองอุตภเปาหน้าอำเภอหาดใหญ่ โดยเป็นรถที่ถูกน้ำท่วมจนจมน้ำและไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เองทำให้เหลือช่องทางจราจรเพียงช่องทางเดียว รถไม่สามารถสวนทางกันได้เป็นเหตุให้การจราจรติดขัดอย่างหนักส่งผลกระทบต่อภารกิจของรถพยาบาลและรถกู้ชีพอาจไม่สามารถนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลได้ทันเวลาจึงจำเป็นต้องจัดการรถที่กีดขวางเพื่อเปิดเส้นทาง ซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเคลื่อนย้ายรถอยู่นั้นมีรถแบ็คโฮขนาดเล็กขับผ่านบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจึงได้ขอความร่วมมือให้ช่วยเคลียร์เส้นทางโดยให้ใช้ที่ตักของรถแบ็คโฮดันบริเวณล้อรถเพื่อขยับรถออกไปด้านข้างประมาณ 10 คันเปิดช่องทางจราจรให้รถฉุกเฉินผ่านได้และการสัญจรบนถนนคล่องตัวขึ้น ตำรวจภูธรภาค 9 ต้องขออภัยเจ้าของรถทั้ง 10 คันหากได้รับความเสียหายจากการเคลื่อนย้ายรถเพื่อเปิดเส้นทางดังกล่าวโดยตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมรับผิดชอบรถยนต์ที่เสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ